สวัสดีค่ะ เรา Social Tagtrend แฮชแท็กไหนเด็ดแฮชแท็กไหนโดน เราตามคุณไปทุกที่ และวันนี้นะคะ แอร์ก็จะพาเพื่อนๆ มาทัวร์ใน Twitter นะคะ ซึ่งแอร์ก็เห็นแฮชแท็ก รู้จักกลัฟมั้ยอยู่ในลำดับความนิยมที่ 12 นะคะ โดยมียอดทวิตกว่า 62,000 กว่าทวิตค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเยอะมากเลยนะคะ และตอนนี้ก็เป็นเวลา สามทุ่มครึ่ง พอดีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันค่ะว่า เพื่อนๆรู้จักกลัฟกันแค่ไหนค่ะ ไปชมกันเลย มาที่คนแรกนะคะ เด็กธรรมดาคนหนึ่งอยู่ง่ายกินง่ายแต่งตัวง่ายๆ ไปไหนมาไหนกับครอบครัว รักครอบครัวมากที่สุด ไปทำงานก็อ่อนน้อมถ่อมตน ไหว้ทุกคนที่ร่วมงาน และทำงานอย่างตั้งใจเสมอ เขาเป็นคนพิเศษของแฟนคลับ และแฟนคลับก็เป็นคนพิเศษที่เขานับเป็นอีกครอบครัว เด็กคนนี้ล่ะ กลัฟ คณาวุฒินะคะ ค่ะ คนถัดมานะคะ กลัฟชอบบอกว่าตัวเองเป็นผู้ชายธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง และนี่ก็เห็นด้วย เพราะกลัฟคือผู้ชายธรรมดาธรรมดา ไม่มีความพิเศษอะไรมาก แต่งตัวไงก็ได้ กินอะไรง่ายๆ เข้าหาใครไม่เก่ง ชอบเตะบอล แคร์คนรอบตัว กลัฟคือเด็กผู้ชายคนหนึ่งในวัย 23 ปี ธรรมดา แต่ทุกอย่างที่พูดมาคือสิ่งที่ทำให้คนหลงรักกลัฟ ซึ่งข้อความนี้แอดเห็นด้วยอย่างยิ่งนะคะ ด้วยความเป็นธรรมชาติของน้องนั่นเอง ไม่ถือตัวนะคะ ทำให้คนหลงรักนั่นเอง ต่อมาค่ะ แม่ๆที่ทำโปรเจกต์นี้น้ำตาไหลแล้วลูก ได้ใจไปแบบเต็มๆ ทำไมแสนดีจัง หนูเป็นลูกใคร นี่ อันนี้ก็จะเป็นภาพ น่าจะเป็นน้องกลัฟนั่งอยู่บนรถตุ๊กๆนะคะ ที่มีป้าย แขวนคู่มิวกลัฟนะคะ อยู่ตรงนี้ ต่อมานะคะ คนที่เคยพูดไม่ค่อยชัด ร้องเพลงไม่เก่ง พยายามเรียนร้องเพลง ซ้อมจนพัฒนาขึ้น ชอบร้องแรป จนพี่แทนโดนแซวให้ออกจากวงค่ะ
ออกไปจากเดี๋ยวก่อนเอาอยู่มาสู้เขาไม่ได้เลยตอนแรกที่เขาบอกคนแรปได้นึกว่าแบบเหมือนแบบฟังมาจำออกเดี๋ยวก่อนอันนี้แม่นเนื้อผมอีก แล้วแม่นเนื้อไม่ว่า น้องตรงเป๊ะ คุณได้ไหมเนี่ย FC ของพี่
ค่ะต่อมานะคะสำหรับคนที่เพิ่งรู้จักกลัฟ เรื่องตามเก็บโปรเจกต์ที่แฟนๆทำให้นี้ นางไม่ใช่เพิ่งทำนะ แต่นางทำมาตลอดเลย โปรเจกต์ไหนที่ไปไม่ทันก็ตัดต่อรูปตัวเอง แล้วเอามาลงทวิตขอโทษด้วย แต่นางพยายามไปให้ทันทุกโปรเจกต์เลยนะ อย่างนี้นะคะแอดว่าใครที่ทำโปรเจกต์ให้เนี่ยต้องชื่นใจแน่เลย ก็ดีใจนะคะที่เห็นน้องกลัฟใส่ใจแฟนคลับขนาดนี้ เดี๋ยวไปดูต่อไปกันเลยค่ะ คณาวุฒิเป็นคนอยู่ง่าย กินง่าย ขอแค่มีกะเพราหมูกรอบทานอาหารตามฟู้ดคอร์ทได้แบบชิลๆ ช่างแสนดีลูกเอ๋ย ต่อมาค่ะ น้องกลัฟเด็กที่แปะโพสต์อีกของแฟนคลับที่ให้ไว้ที่ฝาผนังในห้องนอนทุกอัน นี่ก็เป็นความน่ารักของน้องกลัฟนะคะ ซึ่งแฟนๆให้อะไรมาเนี่ย น้องเขาก็จะติดไว้ที่ผนังแบบนี้ ซึ่งแฟนคลับไม่มีน้อยใจแน่นอนค่ะ ถัดมาค่ะ รู้จักกลัฟไหม แฮชแท็กนี้ คนที่ไหว้ตั้งแต่ CEO ยันรปภ.หน้าประตู ค่ะ และสุดท้ายที่แอดนำมาฝากนะคะ กลัฟเคยบอกว่าผมเป็นคนไม่ค่อยใส่ใจ แต่เด็กคนนี้เก็บของที่แฟนคลับให้ทุกชิ้น นั่งตัดต่อให้แฟนคลับทุกเทศกาล มีงานไหนที่แม่ไม่ร้องไห้ โคตรทัชใจแสนดีที่สุด ค่ะ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นของแฟนๆนะคะ ไหนแอดอยากรู้ว่าใครรู้จักกลัฟในมุมไหนบ้างคะ ยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์กันมานะคะ และสุดท้ายนี้แอดก็ต้องขอตัวเพื่อนๆลาไปก่อนนะคะ เราเจอกันใหม่ค่ะ